ไปส่ง
บ่ เอารถเพิ่นไปแล้วก็ใส่น้ำมันให้เพิ่น
อ๋อไปใส่สองคนนี่หันหน้ามาจีเนี่ยยังไม้น้องไม้บ่หนาวบ่ใส่เสื้อกล้าม
อืม
ไปบุญก็ใส่อันนี้ได้ใส่บาตร
ฮะ
ไปใส่บาตรก็ใส่เสื้ออันนี้เลย บ่หนาวแท้แม่บุญโดหนาว
โตละ10,000เลยเมื่อวาน
อันนี้ซื้อว่านี่10,000ก็อย่าได้ใส่ได้สวยสินก็งามอีกฮะ สินซื้อเฮิงบ่ได้คืองามแท้
สิ่งอันช็อกโกแลต
อ้าวคือว่าสินช็อกโกแลต
แม่นหยัง ศีล
<laughs> คือว่าสินช็อกโกแลต
บ่แม่น มันเป็นอันนี้
ฮะ ฮะ
ของอันป้าของอิหยัง
เพิ่นเอาให้บ่
โดย
โอ้สิน กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่กุสู่คนเนาะ มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันมื้อนี้ทางสาวบุญก็มาหาทางน้องเมย์น้องไม้คือเก่าเนาะ มาหาทางน้องเพิ่นเฮาก็ เมื่อวานนี่ก็เสาเพิ่นว่าสิมาส่งก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็นัดกันอีกแต่บ่ฮู้ว่าสิมาจักโมงเนาะตอนนี้ก็มาหาทางน้องเมย์น้องไม้เพิ่นซะก่อน ทางน้ำเพิ่นก็บอกว่าเป็นมื้ออื่นว่าซั่น จักคือจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อวานนี่ก็พากันไปแห่ปราสาทเพิ่งพี่น้องอยู่ พระธาตุอิงหังเนาะเมื่อวานนี่พาน้องเพิ่นไปสะบุญก็ พาน้องๆเพิ่นได้ ไปแห่ปราสาทเพิ่งแล้วก็ออกมาเลยพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็สะบุญเข้ามามื้อนี้ก็มาหาทางน้องเพิ่นก่อนพากันไปทางใดเบิดเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทาง FC แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านที่เบิ่งคลิปเฮาและบ่ข้ามโฆษณาขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะปีใหม่ใกล้สิมาฮอดแล้วให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาอยู่เย็นเป็นสุขเบิดสุขุสุคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเนาะเบิดสุขุสุคนไปเข้าไปหาทางน้องเมย์เพิ่นซะก่อนบัดนี้สำบายดีเด้อแม่ตู้สบายดีเด้อ ไปทางใดเบิดแล้ว มาแต่ไสคือถือหมวกมีแต่ขี้เหงื่อแท้อันนี้
โอ้ย ตัดไม้ใส่เตาให้เต็มคักแน่
โอ้ตัดไม้ใส่เตา
แม่นเขาก็ขึ้นมาน่ะไง
อ๋อถมแล้วบ่บัดนี้
นั่นแหละ ยังบ่เต็มคัก
อ๋ออันเตามื้อวานนี่
เตาว่านนี่ตัดเพิ่มอีกแบกมาใส่
ซอยลาน
โอ้ย
ใช้สะไปทางใดเบิด
แม่เอ้ย
อยู่ทางใดเบิดเด้
มันก็ปัดเฮือนนี่ย่างเข้ามานี่เพิ่นก็ไปนั่ง
บ่
โอ้ยจะมาขี้อ้น
เห็นแต่มาขี้อ้นติ
โก
ได้ยังกินข้าวกินน้ำมานี่
โอ้ยกินอันนั้นแจ่ว
หื แก้วยัง
<laughs> แจ่วปลาแดก
กับลวกผักบ่
กับมะกะทิน
แน่ นั่นแหละอาหารแซ่บบ้านนอกเฮา
เออ นะโก
ฮ่าจ้ะโอ้
ใกล้มันฮ้อนเลยเด้บัดนี้เนาะ
บ่วิทย์แล้วบ่บุญนะ
จังว่าวิทย์แล้วล่ะว่า
ไปบ่เจ้ากะวานนี่
ไปว่าจะไปนั่นพานั่นก็แห่ต้นพึ่งน้ำเพิ่นอีกบ้านนบอยู่นี่แหละ
แห่อยู่บ่บ่ได้ไป
แห่ได้บ้านนี่ได้หลายคนก็นั่งแล้วเพิ่นแห่นั่งแล้วกับหลาน
บ่ เออ
เมื่อวานนี้หลายคนโพด
เฮาก็ไปคือกันไสซั่นแม่เอ้ยไปทางใดแล
แม่จะหมดบาเนี่ยฟู
เมื่อย แบกไก่แท้บ่
โอ้ยตัดทั้งถุงแบกมาลง
โอ้ตัดแต่พูดละแบกมา
แม่น
เต็มบ่ยังหลายปานใดบัด
ยังน้อยหนึงบัดนี้หั่น
โอ้เฮ็ดหลายอีหลี
โอ้ยไม่ดิบมาลงไหนลูก
โอ้
ไม่ดิบมันลง
บัดสิเอาขี้เหงื่อใส่มาถมบัดนี้
ใบไม้ เอาใบไม้มาปกใบไม้ดิบนี่มาปกเอาขี้เลยปกบัดนี้ปกรดน้ำรดน้ำแล้วก็จูดแง่หู เคยเฮ็ดในนั้น เฮ็ดดัง
พอได้ดังเนาะ
แม่
ไปหาพักผ่อนซะอาบน้ำอาบใน <laughs> เราเมื่อย <laughs> แล้วกันไปตัดฟืนแล้ววะ ใส่มาแต่ทางใดอีล่ะ ตัวเอา
บายดี
น้องไม้เด้
เราอยู่ใน
ฮะ
เราอยู่ใน
แม่เอ้ยมาเอ้ยมาเด้อไว้นี่แหละบ่ต้องนั่นดอกโอ้อัดประตูคักอะลิ คนบ่อยู่บ่ โอ้คือสีหนาวๆบัดเข้าห่มผัดหนาวอ่ะนั่งน้อง
ไปสาดก่อนเด้อ
โอเคใช้สะดิใช้ปูมันจังบ่มอง มาแต่แบกฟืน นี่เด้ค่ะมีแต่ขี้เหงื่อนี่น้ำอันนี้ นี่เห็นบ่หญ้ายุ่มเสือนี่ <laughs>
มาแล้วก็สิมาเพิ่นที่เจ็บหัวแฮง
หืม เก็บหอยแน่เก็บหอยอยู่ไสน่ะ
บ่แม่นเจ็บเจ็บเจ็บ
หืม ฮะเป็นหยังซะ
เจ็บหัว
เจ็บหัวอ้าวกินแล้วยา
ยังแบบมันเป็นแฮงกว่าจะสิกิน
บ้าไผสิท่ามันเป็นแห้งจังกินบ่ได้ เด้อมันยังได้หมักตุ้มงามหนึ่งซื้อเฮิงบ่ได้นี่เบิ่งดูหะ
ไปบูชา
โอ้บูชามันถือราศีเจ้าอยู่บ่นี่ ฮะ
มักสีแบบนี้
เออมักสีนี่สีหยังสีชมพู บ่แม่นบ่ สีหยังซะสีม่วง
เบิ่งสีม่วงก็บ่แม่น
เท่าใดบูชานี่
30,000
โอ้เพิ่น ใส่อันนี้เพิ่นก็ให้ถือกับคนเกิดวันนั้นวันนี้บ่
บ่เพิ่นว่าเพิ่นอันนั้น
เพิ่นว่าจั่งใด
มันมีแบบนี้กับแบบตัวอันหนึ่งอะ
โอ้โธ่โธ่เจ้าคืองามแท้บัดนี้ เฮ็ดเดินงามบ่สบายดีแล้วลูกโอ้จ้ะ โอ้งามแท้แต่งตัวมานี่สิไปไสคือนุ่งสิ้น
มา
ไปใส่บาตรก็ยังใส่บาตร
โอ้มาแต่ใส่บาตรโอ้เจ้าก็ไปบ่
ไปไปนำกัน
เจ้าคือไทยไว้แท้ซะไปใส่อยู่วัดใด
ใส่หลัก12
อ๋อบ่ได้ไปพระธาตุอิงหังบ่
บ่
คนมันคนหลาย
โดย
คนหลายคักเลยอยู่พุ่นนั่งหันหน้ามาจี้เจื้ออีหล่ะ
นั่ง
ไผซะไปพากันไปแบกฟืนไปเฒ่า
แบกมาแล้วแล้วก็ขึ้นมานั่งพี้
โอ พากันไปใส่บาตรมานี่
โดย
สวยบ่ขึ้นมานะฮะ
มาแต่วัดนะ
อะ
มาน่ะประมาณ9โมงเนาะ
3 โมงอะ
8 โมง8โมง9 โมงนี่แหละ
พากันย่างไปบ่
เอาพ่อเฒ่าไปอีกแล้ว
พ่อเฒ่าไปส่ง
บ่เอารถเพิ่นไปแล้วก็ใส่น้ำมันให้เพิ่น
อ๋อไปใส่สองคนนี่หันหน้ามาจีเนี่ยยังไม้น้องไม้บ่หนาวบ่ใส่เสื้อกล้าม
อืม
ไปบุญก็ใส่อันนี้ได้ใส่บาตร
ฮะ
ไปใส่บาตรก็ใส่เสื้ออันนี้เลยบ่หนาวแท้แม่บุญโดหนาว
ตัวละ10,000เลยเมื่อวาน
อันนี้ซื้อว่านี่10,000ก็อย่าได้ใส่ได้สวยสิ้นก็งามอีกฮะสิ้นซื้อเฮิงบ่ได้คืองาม
หือ
สิ่งอันช็อกโกแลต
แท้ อ้าวคือว่าสิ้นช็อกโกแลต
แม่นหยังศีล
<laughs> คือว่าสิ้นช็อกโกแลต
บ่แม่นมันเป็นอันนี้
ฮะ ฮะ
ของอันป้าของอิหยัง
เพิ่นเอาให้บ่
โดย
โอ้สิ้นเพิ่นเอาให้
โดย ศีลแม่เฒ่า
สิ้นแม่เฒ่าอีกเอ้าคือมีแต่สิ้นแม่เฒ่าแท้แม่เฒ่า
แม่น
แม่เฒ่าคือมีสิ้นหลายแท้แล้วอะ
เพิ่นพู้นเพิ่นอยู่บ้านพู้นเพิ่นเอามาพี้
โอ
ศีลเพิ่นแลกข้าวตอนยังน้อยเด้
้ โอ้แต่คราวตะกี้พู้น
โดย
เราเลยเอามาไว้ให้หลานนุ่งบัดนี้
โดย
พากันกินข้าวกับหยังมื้อนี้ฮะ
บังคลามหั้นแหละ
กินมะขามแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
ของแม่บุญซื้อเมื่อมันน้อยโพดเอาบ่แซ่บแกะอันใดก็เปื่อยแกะอันใดก็เปื่อย
ของเราน่ะเหนียวเดะ
บ่
แซ่บ
ดีแหละแซ่บอันนั้นน่ะแกะอยู่มันแซ่บอยู่มันหาบ่มีเจี้ยติดเด้มีแต่ข้าวซื่อๆมีแต่ข้าวซื่อมื้อใดคือว่าอันน้ำก๊อกเพิ่นไปซะบ่มื้อนี้หาหรือว่าแนวใด
ได้ยินเพิ่นว่า ได้ยินเพิ่นว่าอั่นเพิ่นไปมื้อเช้านี้ เราว่าเอ้าเจ้าสิไปเจาะเลยบ่เพิ่นก็เลยว่าคือว่าได้ยินเพิ่นนั่นหมู่เพิ่นไปมื้อเช้านี้ไปก่อน
บ่ได้โทรถามเพิ่นบ่ซะ
เพิ่นโทรมา
แล้วเพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นเจาะบ่หะ
ยังเพิ่นไปเบิ่ง
โอ้ไปเบิ่งหม้องไว้โอ้อ๋อมื้ออื่นพู้นแหล้วไป
โดย โดย
เนาะเราก็เอาเจ้าใหม่บัดนี้เพราะว่าทางพุ่นเพิ่นก็คาได้เลยน้องไม้หันหน้ามาจับเจือแหน่ลูก
อืม
ปีนกล้องมาจับเจือแหน่
สิใส่อันนั้นแหละสิใส่กระแจแล้วบัดนี้
ฮะ เอาไม้บ่เอาไม้มัดติดกันเด้บ่ให้งวกไปทางใด
แล้วก็เอาตอกนี้แล้วก็ตอกนี้
เอ ไหวงวกไปทางใดติ
แสบหูดัง
แม่บุญก็แสบวีวี อยาก
แสบออกร้อนนี่
คือเจ็บคิงอยากคือถือคิงไข้โอ้แม่บุญก็กินยาได้กินนี่
แม่น
แบบมันวูบๆวับๆอย่างใดบุแบบร้อนๆหนาวๆนะบัดออกบัดเข้าห่มบัดหนาวบัดออกแดดมันร้อนซี้นี่ โอ้เพิ่นไปเบิ่งหม้องไว้
โดย
แม่บุญก็รอเสาอยู่ว่าสิมาส่งวานนี่ก็มิดซะม้อย รอเบิ่งอีกมื้อนี้บัดนี้ โอ้เสานี่เพิ่นค่าเอาบุญบ่เพิ่นจั่งบ่ไปวานนี่ก็ท่าเพิ่นจนค่ำพอดีเข้าไปแห่เลยเราก็ได้
บ่แม่นเพิ่นอยากไปหลิ้นบ่จัก
อยากไปเล่นบุญบ่ติ
โดย
เพิ่นย้านเพิ่นว่าสิบ่ย้านรถติดเพิ่นว่า ก็เลยบ่ไปว่าซั้นเนาะ
<coughs> มื้อวานนี้นะไปถ่ายรูปกับน้อง
เป็นจั่งใด
รูปหนึ่ง50,000
ไสมาเบิ่งดูงามบ่ถ่ายตอนใดหาไปเอามาเบิ่งไป สองคนกับแม่ไม้นี่บ่ไม้
โดยลุงว่าลูกสิเมื่อแล้ว
นุ่งสิ้นบ่ถ่ายเช้านี้บ่
บ่ถ่ายมื้อวานนี้
อ๋อถ่ายตอนใดคือบ่รู้
ก็ว่าสิเมื่อแล้วเด้แล้วก็ไปถ่าย
บ่ อ๋อตอนสิเมื่อพากันเข้าถ่ายรูปบ่ไม้
โดย
อันนี้หะอันหมากผมใกล้สิหลอนบ่ได้เด้หะ บ่ได้มีแล้วบัดนี้เริ่มสิเบิดแล้ว ตัวใดมันบ่ถูกก็อย่าสุสะเด้อ
โดย
เสริมเพิ่นเป็นผู้สาวแล้วนี่นุ่งเสื้อแขนสั้นก็บ่หนาว ไปเบิ่งดู
ถ่ายรูปเพิ่นก็จับบังคลามไปนำเด้
ไสโอ้เอาจับดูไหม เด้อเอาขึ้นไว้บูชาเด้อโอ้งามเท่าใดนี่40,000
50
50เอาคือบ่ให้เพิ่นใส่อันนั้นให้ ใส่กรอบเด้
เพิ่นว่าเอา40แล้วก็ให้เพิ่นถ่ายรูปในโทร้ศัพท์อีกพอดีก็50
โอ อ๋อปกติให้เพิ่นใส่อันนั้นให้มันจั่งคัก เบิ่งปีนมาเบิ่งดู
ใส่แบบ
เด้องามอีหลีพู้นน่ะ
บ่ยับมาพี่
เอ้ายาวแม่ เออเด้อพู้
อย่าวิ่ง
รูปเพิ่นงามอีหลี ตอนอันแพเวียงไว้เพิ่นบ่พากันไปถ่าย
คนหลายอะนี่
อันนี้คนเมือเบิดแล้วบ่ตอนนั้นน่ะ
ตอนนี้นะเริ่มออกแล้ว
หั้นเด้งามบ่เด้เป็นสาวแล้วฮะ สาวสูง สูงเด้น้องเมย์แม่น160
แม่น160
น้องเมย์น้องเด้งเด้ซะ จักสิบเจ้า
50บ่
50กว่า อีกปีหน้าก็ฮอด60
ใจแฮ่งอยากสูง200พู้น
ว้าวโต
เสียงสี่ได้สอง
จะได้ลมพัดไปสิหักครึ่งแล้ว 200
เสียงสี่สองหอบ
เรียงซีสองฮอบ
ซื่อนี่หอบหนึ่งนะอัน กันที่ห้า หอบที่สองนะกันที่สี่ ดีหมดสอง
อ๋อดีเบิดซอง บุน้องไม้อันนี้จ้ะถือกันยังเจ้า
กันที่11กับกันที่7
ดีบ่บัดอ่านเบิ่ง อ๋อดีอยู่ มีแต่ฟังเบิ่งถ้าเสาเพิ่นมาส่งแล้วเราจั่งพากันไปลัดเพิ่นเนาะ
โดย
เดี๋ยวเราจั่งไปลัดเพิ่น ป้าเอาน้ำเย็นมาให้แม่บุญเขียวสิบ่ร้อนตื้มสิบ่แฮ่งเขียววองอยู่ <laughs> เต็มแล้วอันเอาฟืนเรียงใส่เตาค่ะ หึ
เฮาก็ยังบ่รู้เต็มหรือบ่เต็ม
แม่เฒ่าได้ละเบะไปเจ้าบ่ได้ไปนำเลาบ่ซะ
ก็ไปหั้นแหละ มาแต่วัดแล้วก็ไปนั่นแล้วก็มากวดนี่แล้วก็ ขึ้นมานั่งนี่แม่เฒ่าเพิ่นว่าไปนั่งเผาพู้นแหละ
นางเฝ้าหยังอะนะ
นั่งเผาถ่าน ย้านเขาเอาไปดัง
โอ้ต้องไปนั่งเฝ้าถ่านยันคนเอาไปดังไผสิเอาไป บ่ได้ไข้บ่เจ้าเอามา
บ่
บ่ได้ไข้ เป็นหยังซะ คือก้มได้เลย ฮะ คือเฮ็ดก้มหน้าเป็นหยัง ฮะคือก้มหน้าเป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยัง
คือบ่เงยหน้าซะจะได้คอหักนะ
เงยหน้าเดี๋ยวสิบ่งาม
จะได้เขาสิเอิ้นสาวหลังคดแล้วก้มเลย
อยากไป
บัดเงยเงยบ่ขึ้นได้แบบมันลึกเด้บัดนี้ยามเด้ ไผสิย่างเฮ็ดก้มนั่งเฮ็ดก้มแล้วมันสิเฮ็ดให้เฮายามจะได้เป็นสาวขี้ร้ายเด้เพิ่นใหญ่เต็มสาวนี่
ไปเป็นทหารก็ได้นี่ยืนตรงเลย
<laughs> โอ้สิร้องเพลงได้อยู่บ่คือไอดีแท้นี่ ผู้หนึ่งร้องผู้หนึ่งฟ้อนนี่ไผเด้สิร้องบัดนี้
เฮาผ่อนเป็นเด้เฮา
ฟ้อนเป็นบ่ ฟ้อนให้เบิ่งเด้อ คันสมมุติได้อันนั่นนี่บ่ต้องขึ้นดอกกกไม้สมมุติว่าได้รถนี่ฟ้อนให้เบิ่งกับร้องให้เบิ่งก็เอาดอก กกไม้มันสูงไผสิให้ขึ้นพู้ เนาะมาเนาะ ขึ้นกกไม้ก็โอ้งาไม้หักเฮ็ดจั่งใด
อุบแล้วบ่ล่ะเอ้า
โอ้ อุบซื่อๆใครอยู่ดอกเจ้า ร้องเพลงบ่ได้แล้วน้องไม้เสียงไอหัวหัวอยู่เตะโคบๆทำ
อายก็ปิ่นมาหาเฮาซ้ำ เฮาก็สิติดนำบัดนี้กะ
นี่ <laughs> แม่บุญก็คือกันแฮกๆหักๆนี่แหละ
คิงฮ้อนแล้วบัดนี้นะเฮาก็มาติดอันนั้นเด้ ติดหยังเกาะเขาเอิ้น
จะเอิ้นอันนั้นนะ
ติดแล้วแล้วก็มันเซาฮ้อนแล้วก็เอาออกบัดนี้
เป็นจั่งใดสักแขวเจ้า
ดี
บ่ได้เจ็บบ่นี่มื้อนั้นมันเจ็บปากบาดซื่อๆวันที่หยังก็เพิ่นนัดบัดนี้
แม่
วันที่3บ่คือว่าสิแหละบ่
เพิ่นว่า
วันที่6บ่คือวัน
2 อาทิตย์ เออที่6เนาะ
ที่6เนาะประมาณที่6 จื้อซอยเด้อแม่บุญแฮ่งขี้ลืมอยู่
โดย
โอ้มื้อนี้บ่ลมบ่หนาวปานใดเนาะ ฮะ <laughs> พากันหัวได้กว่ามีแต่ผู้หน้าบูดอันนี้บ่ได้อุ่นบ่เช้านี่
อุ่นบ่ฮ้อนเด้เนาะมื้อนี้
อุ่น
อุ่นหน้าหั้นแหละ หน้าบูด <laughs> แต่แกงบูดเพิ่นยังอุ่นเด้แกงบูดแกงเย็นเพิ่นยังอุ่นเด้
มื้อนี้นะคือแบบ
เป็นจั่งใด
สบายใจไปใส่บาตรมื้อเช้านี้
โอ้ อธิษฐานหยังอยู่บ่
อธิษฐานหมดทุกอย่าง
ไปวัดพระธาตุอิงฮังเด้สะอธิษฐานหยัง ฮะน้องไม้เด้ มีไผอธิษฐานหยังแน่
บ่ได้อธิษฐานหยัง
อ้าว
มีแต่เอาธูปเอาเทียนไปปะไว้ซื่อๆ
อ้าวบ่ได้อธิษฐานบ่ว่าขอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สิ่งบ่ดีก็ให้ออกไป
ขอ
แนวใดดีๆก็ให้ออกเข้ามา
โดย
หยาดน้ำอยู่บ่ไปใส่บาตรน่ะ
ญาติ
หยาดน้ำแล้วก็บอกให้เจ้ากรรมนายเวรให้เพิ่น ให้เจ้ากรรมนายเวรแนวใดสิ่ง เฮาก็ปรารถนาสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตเฮาหั้นแหละ <sighs> แถวใดมีผักขี้เหล็กป่งช่วงนี้
มีหมดทุกบ่อนเลย
แถวนั้นมีบ่นูนนั่นน่ะ
มีหมด
กกหลายๆแถวน่ะเนาะ
แถวบ่อนใด
เอ้าบ่อนสันนูนฟากหัวไปหั่นเด้ กกผักขี้เหล็ก เจ้าไปเด็ดแถวได้ซะ
เด็ดหมดเลย
นะแม่บุญอยากไปเด็ดแถวนะพาไปเด็ดนี่เด้อ สิชวนไปเด็ดผักขี้เหล็กได้สิไปถ่ายคลิปอยู่ป่าผักขี้เหล็ก
บ่อนสาวนวลอันนั้นนะ
อันนี้ฝากเฮือนเราไปนี่ฝากหัวเราไปนี่ พากันไปหาเด็ดผักขี้เหล็กก็จะมีบ้งบ่จัก
เฮ้ย
อันนี้บ้งนะย้านแน่ข่อย
มื้อ นี้แฮ่ง สมมุติว่าปีนี้มันก็สิมีดักแด้เนาะ
แม่นบ่ ปีกายนี่ก็หลายๆได้เห็นน้องอุทัยไปเก็บมาโตใหญ่ๆกระดักแด้
โดย
อันนี้ก็พุ่นละผู้ป่าผักขี้เหล็กผู้พาไปเก็บนี่เด้อ
โดย
เอาหลายๆเด้อ
กระต่าใหญ่พู้นแหละ <laughs>
แห้ง <laughs> แห้งอยู่บ่อันผักขี้เหล็กตากไว้
แห้งแล้ว
แห้งแล้ว
อันนี้ก็เอาออกมาตากลำอีก
ได้หลายปานใด ได้แล้วบ่สั่งกะปั้น
เราก็ยัง กะบ่ได้อยู่ดอก
ตากจักเทื่อแล้วซะ
ตากหลายเทื่อแล้ว
อ๋อ
มาตากอีกรอบที่สอง เอ้อ
หึ
<laughs> มาตากอีกรอบ
หอบที่เท่าใดหลายหอบ
หลายรอบ แล้วก็สิเข้าถุงบัดนี้
เข้าทงให้มันแห้งคักๆแล้วคันมันบ่คักแล้วมันโม้
โดย โดย
มันสิโม้ได้คันมันแห้งบ่คัก มีแต่สิให้พาไปหาเก็บผักขี้เหล็กกับรอเสามื้อนี้ค่ะคันเพิ่นมาส่งเสาแล้วสิได้ไป
โดย
สิไปรับสิไปพุ่นแหละอยู่ที่ใหม่พุ่นแหละเพิ่นว่าเพิ่นสิมาส่งมื้อนี้ หากจักสิตอนใดตอนนี้ก็จักโมงแล้วบุตอนนี้เบิ่งก่อน
โดย
ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วเพิ่นว่าประมาณบ่าย 3 โมงเพิ่นว่า สิออกไปเพิ่นว่า จั่งใดก็พุ่นแหละเดี๋ยวสิไป เอาเสาเอาหยังเพิ่นลัดเพิ่นอยู่พุ่นแหละเนาะ พากันไปพุ่นเฮาก็ได้
ถ้าเก็บขี้เหล็กแล้วก็ไปหาหอยเลยกะ
โอ้ หาหอยเลยไผสิลงงม
เราแหละสิลงงม
บ่หนาวบ่
บ่หนาว
น้องเบ้งเด้ลงงมบ่เจ้า ฮะให้ไผลงซะ
เราลงเอง
ลงเอง มีปีงบ่
<laughs> บ่มี
บ่มีไกลบ่หนองหอย
ไกล อยู่พู้น
ไกลส่ำใดส่ำบ่ออกปากทางใหญ่บ่ หึ
บ่อนนั้นไกลดินจัดสรรไปอีกหน่อยหนึ่ง
ดินจัดสรรอยู่แถวนี้ก็มีบ่
แม่น
เพิ่นขายเบิดแล้ว
เพิ่นขายหมดแล้ว
โอ้ ดินจัดสรรมีแต่ขายเบิดแล้วเนาะ เป็นหยังน้องไม้นี่ บอกแน่ ฮะเป็นหยังบอกดู เป็นอะไรหรือเปล่า ตีกันกับเอื้อยบ่ ฮะ
<laughs> บ่ได้ตีกันเดะ
บ่ ฮะจะ
เพิ่นก็เป็นแบบนี้
ว่าตีกันบ่จ๊ะ คือบ่ปะบ่เว้าแต่เก่าคือยิ้มดีแท้คันคนบ่ยิ้มแลบ่ได้งามเด้อเพิ่นว่า
แม่น
ยิ้มแล้วงามเด้อเพิ่นว่า
ขนาดคนบ่งามก็ยังยิ้มเนาะ
แม่นให้ลองยิ้มดูซะน้องเมย์จ้ะหา <laughs>
<laughs>
เอ้า ลูกไผอันนี้
ลูกดีเดาดีเดือก
บ่ลูกไผอันนี้
<laughs> ลูกเหี้ย
เออบ่ แม่เพิ่นบ่อยู่แล้วเนาะ
คือว่ามื้อซืน มื้อวานนี้บ่เห็นแม่เพิ่น
ผู้ใดอยู่ท่าดิ่งหังผู้เห็นอยู่เห็นผ่านๆแป๊บๆหน่อยหนึ่ง
อ้อมสามรอบแล้วสิย่างไปหาเลาแหละ ผัดบ่เห็น
เราโย่ล่อลูกเราเด้ ไปสามีได้สิไปหาเก็บผักขี้เหล็กก่อนบัดนี้ พู้นละอยู่แถวพู้บ่หลายแล้วเอาหม้อแกงหนึ่งก็พอ
แบก แบกงมหอยเลย
ว้ายงมหอยบ่ลงน้ำเด้วหนาวบ่ได้ลงเด้แม่บุญ
<laughs>
หนาวซ้ำ อ่ะซะเดี๋ยวเราสิขอโตไปหาเก็บผักขี้เหล็กก่อนบัดนี้เนาะ กลับสิเตรียมโตถ้าไปรัดเสาเพิ่นว่าเพิ่นสิออกมาตอนใด
โดย โดย
เนาะถ้าไปนำกันเด้อ
โดย
ไปเอาเสานี่ต้องไปเบิ่งนำกันว่า เป็นได้ยันผู้ใดตาลักผู้ใดตาบ่ลักยัดเสาเพิ่นหักเด้เพิ่นจะได้เปลี่ยนให้ใหม่
โดย
เนาะ
มีแต่เสาเดียวหั้นแหละเนาะ
อ๋อเสาลักหัวนะมันบี้น้อยนึงบ่เป็นหยังดอกนะถามเจ้าของเพิ่นแล้วเพิ่นว่าตอนเอาลงคือบ่ได้มีว่าซั่นเนาะ
บ่แม่นเพิ่นอิงบ่จักเนาะ แล้วก็มันก็ตก
บ่มันบ่ได้นั่นดอกมันคันตกมันก็หักครึ่งหมดแล้วค่ะ
มันเป็นเองเนาะ มันแตกบ่
แม่น แต่เพิ่นได้นุ่งสิ้นงามบ่ดิ
<laughs>
ว่าซั่นเราก็สิไปเตรียมตัวถ้าไป หับเสาแหน่ไปมอบเสาแหน่แล้วก็สิไปเก็บผักขี้เหล็กก่อนจักกำ ก็ได้ไปมอบเสาแล้วก็เมือเลยแล้วบ่ได้แวะมาแล้วบัดนี้ ไปซั่นก็สำบายดีเด้อล่ะเด้อ
โดย สบายดี
โดย โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าติดตามไปเบิ่งนำกันเฮาสิพากันไปหาเก็บผักขี้เหล็กว่าสิมีหยังตื่นเต้นก็ถ้าไปเบิ่งนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุญขอบคุณไปทาง FC ทุกทุกคนที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะอำลาพาจากไปแล้วขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ ที่ไว้เนื้อเชื่อใจสะบุญคลิปนี้ก็พ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะ ไปก่อนสำบายดี